มีอา โคอาล่า ค่ะ ก่อนก่อนจะชมคลิปนี้กัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ให้หนูมีอา โคอาล่าด้วยนะคะนะคะ ไปเลยค่ะเลย นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมีอา โคอาล่าค่ะ วันนี้หนู ทำ
แม่มาแม่มา
แม่มา ที่เรามา เล่นแม่นะโซ่กันนะคะ
เล่นมา โชว์นะครับ
จ้าวันนี้เรามาเล่นแมวนำโชคกันนะ
โอ้โห
นี่โดยจะให้แมวสองตัว มาเลือกแก้วได้ก่อนคนนั้นก็จะได้ขนมไปนี่
เลือก
แต่ถ้าใครไม่โดนเลือกก็จะได้ขนมแค่ชิ้นเดียว โอเคไหมคะเด็กๆ
โอเคครับ
เอ้าไปเร็ว เร็ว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 
อย่าอย่า
อย่า
อย่าอย่าไปไปครับ
เฮ้ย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 
ช่วยเลย เย้
สวยแล้ว
น้องเมียได้ขนมสามชิ้นจ้าไปเลือกเลย เอาอะไรคะ
อันนี้ค่ะ
หยิบเลยค่ะ ทิกเกอร์ทิกเกอร์ทิกเกอร์
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
เกอร์ทิกเกอร์
ติ๊กเกอร์เก่งจังเลยนะ ขอบขอบขอใจพี่แป๊กเป็นท่าด้วยขอตา แป๊กเป็นท่า
เปลี่ยนตัวนะเป็นสไปซ์
ไม่ไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไปเลยเดี๋ยวก็ได้ขนมแหละนะ
โอ้
เอาเอาสีไปเลือกสีขนมหนึ่งชิ้น
เอาเลยเอาที่ไหนดีอ่ะ
แค่เดียวแค่เดียวเลยแค่เดียว
รู้แล้ว
อันนี้
สองนะอุ้ยติ๊กเกอร์เดี๋ยวก่อน
อุ้ยสติ๊กเกอร์
ยังไม่สตาร์ทเลยติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์จะ
ยังไม่สตาร์ทเลยหนึ่งสองสาม
เริ่มเลย
เริ่ม ไปเร็ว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 ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
มาหาเร็วมาหาเลย
ไปเร็ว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 
อ้าว
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไปเร็วไปเร็วสไปไปช่วยหน่อยเร็ว
ไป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 ตู้ตู้ไปตู้ตู้
สไปช่วยมีอาหน่อยเร็ว
ไปตู้ตู้ไปตู้ตู้
สไปช่วยมีอาหน่อยเร็ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยอย่าขี้โกง อย่าขี้โกง
ไม่ได้ไม่ได้โกงโกงไม่ได้ตั้งไว้ตั้งไว้
เฮ้ยกลับไปทำไม
ไปเร็ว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 
ไปตู้ตู้ไปตู้
เลยเอาเลยมานี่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 เร็วมานี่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 เร็ว
ของพี่มาเร็วมานี่เร็วมาเร็วของพี่ของพี่ของพี่
มานี่เร็ว
ไปงง
งงหมดละ
ส่วนติ๊กเกอร์ก็หลับไปเลย
เฮ้ยเร็วเร็วต่อไป
เร็ ว
ดมแล้วดมแล้ว
เร็ว เอาเลยไหม
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้างั้น
เอาเลย
ให้เสมอ
ให้จับมาเย้
เย้
ไปแล้วเนี่ยไป
เอาไปคนละสามชิ้นเพราะว่า
เร็วเร็วเร็ว สามชิ้นเลย
น้องแมวไม่ไหวแล
เฮ้ยเอาไหนดี้
ว
เอาไหนดิ
อันนี้
น้องแมวหลับแล้ว
อันนี้
อันนี้ครบแล้ว
ไม่ใช่ของเรามีเอซ่าไม่ใช่หรอ
สามชิ้นค่ะหนูได้สามชิ้นค่ะ
ครบแล้วเนี่ยครบแล้ว
หนูต้องคืนชิ้นหนึ่ง
ของเรา
ถ้าหนู
ของเราเอซ่าไม่ใช่หรอ
ก็ถ้าหนูจะเอาไปซ่าหนูต้องคืนชิ้นหนึ่งไง
เอาดิครบแล้วครบแล้วครับ
เอาครบแล้วไป
ไปเลยแมวนั่งเร็ว
เปลี่ยนตัวน้องแมวไหม
โอ้ไม่ผมจะเปลี่ยนนี่เลยสองตัวนี้ โอ้
แล้วนี่ไงสไป ตาเปล
โอ้โห
สไปตาเปลแล้วสไปไม่เดินเลย
แต่
ส่วนติ๊กเกอร์ก็หลับแล้ว
ถอยหลัง
ติ๊กเกอร์หลับสบายเลย
ใช่
เปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย
มาลองลองใหม่ครั้งนะสไปนะ
เอาใหม่ครั้งเลย
เอาใหม่ครั้งนะจ๊ะ
เจอขอร้องละ นะติ๊กเกอร์ เฮ้ย เอาเฮ้ย มาเร็ว
เร็ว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 
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
เร็ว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 
มาเร็ว มาเร็ว
เร็ว
มาเร็ว
กิกกี้ไปเร็วกิกกี้
กิกกี้มาเร็ว
กิกกี้มาเร็ว
โอ้
กิกกี้ของเรา
มาเร็วมาเร็วกิกกี้
มามาเร็วมาเร็วมากิกกี้กิกกี้
กิกกี้ มาเร็วกิกกี้กิกกี้
อุ้ย มาแล้ว
กิก
กิก
มาแล้ว
กี้
กี้กี้
มาแล้ว ทิกเกอร์ยังหลับอยู่ไม่สนใจใคร
โอ้ ย
โอ้ไม่เอาไม่เอา
โอ้แพ้อีกแล้ว
เย้
ไม่เอา
แพ้กันแล้ว
เย้
เอาไม่เอาได้
โธ่
ไม่เอาได้สามชิ้นก็ที่ได้หนึ่งชิ้น
โอ้ยได้แค่ชิ้นเดียว โอ้แม่มาอีกแล้ว
ไม่มาตามอีกแล้ว
งั้นเอาตัวเดียวไหม
ตัวเดียวมันหลับอยู่ดิติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์หลับไม่สนใจใครเลยเอาขนมเลยอยู่เท่าไหร่อ่ะ
แล้ว แล้ว ก็แพ้หมดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรานับเอง หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขนมยังเหลือเยอะอ่ะ
เออจะทำไงดีอ่ะ
ที่เกิดรับไม่สนใจ
เราไม่สนใจใครเลยนะ แล้วทางนี้ก็มาทางนี้
ที่ของพี่
ท่านแม่ก็กินเลย
ว้าว
โอ้
เสร็จแม่เลยทีนี้
ท่านแม
เราซื้อช่นะเลย
สามคู่เลย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เธอทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เอาอีกสามชิ้นเหรอ
ปฏิแพ้ตั้งหลายครั้งแล้วไง
เออ
เออ
อันนี้
ชิ้นเดียวน้องมีอาชิ้นเดียว
นี่พอแค่ชิ้นเดียวพอ
ทิกเกอร์ก็ยังหลับอยู่เหมือนเดิมนะคะ เกอร์ เอารอบสุดท้ายนะเนี่ย
รอบสุดท้ายแล้ว
ว่าแม่ทุกกี้ห่วงลูกแล้ว
ยาวก่อนเลย
ไม่ทำอ่ะ
ไปกินเขาเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึง เจ้าตัวไหน
<laughs> มีนกเอี้ยงมาเชียร์ด้วยนะ
มันต้องเอวมาเชียงด้วยว่ะ
นกเอี้ยงมาเชียร์ด้วย เชียร์หน่อยเร็วเชียร์หน่อยเร็ว
สไปมาเร็วสไปเร็ว
เองนะห้ามจับใส่ปากน้องนะ
สไป
ไปเร็วๆ
สไปขอร้องเร็วสไปเร็ว
ไปเดินหน่อยสไป
สไปกล้าหน่อยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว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 
เฮ้ย สไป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 
ไปเดินหน่อยจะไป
สไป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 
ไปเดินหน่อยเร็วเดิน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 เร็ว
ให้แม่ทำเอง
ลุกขึ้นเร็วเดินเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็ว
จงมามาจงมาไม่
ลุกเร็วลุกเร็ว
ไป เออ
ว้าว ตีลังกาเลย เฮ้ยลุกแล้ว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  เย้ มีอาชนะอีกแล้ว
มีอาจะได้อีกแล้ว
เย้ เราชนะแล้วค่ะเพื่อนๆ
โอ้
เอาอันนี้ก็แล้วกัน เรือไก่
จะไป
หนึ่ง
โอ้
หนึ่งสองสามห้าหก
ย
หนึ่งสองสาม
สไปไปเร็ว เริ่มสไป
สไป
จะไปจะไป
สไปสไป
สไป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 เร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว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 
มาเร็วสไป โอ้ ย
ไปหากอซีบ้างเลยกอซีบ้างเลยกอซีไปหลายรอบแล้วไปเร็ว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 
สไป สไปพี่อ้าว โอเคช่วยของแรง
ไปเร็วไปเร็วไป
ไกลที่สุดโอ้โห
โอ้ยไปเรียกของกอซี
มันได้กี่ชิ้นเลยนะ
ได้สี่ชิ้นเลย
สี่ชิ้นเลย เราเอาแค่เดียวแล้วกัน นี่
ของน้องเมียได้สองอันนะคะ
นี่เอาอันนี้
หมด แล้ว
กัน
ทิกเกอร์หลับ
ไม่สนใจใครเลย
ตลอด ทิกเกอร์หลับไม่สนใจใครเลยอ่ะ
เรากินอันไหนดีนะกินอันนี้ก่อนค่ะ
อือแก้วไหม
แกะได้แล้ว ว้าวแล้วแค่หมดเลย
โอ้ย
หอมหอม
น่ากินจังเลยอ่ะ
หอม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 
โอ้
อ้าว
น่ากิน
อืมอร่อยค่ะเพื่อน
อ้าวน้องแมวอดกินนะแมวไม่
อร่อยมาก
อร่อย
ได้กินนะ
มายาเลยนะ
ใช่
มันทำได้
ของเราของของของเราเป็นเป็นยูนิคอร์นค่ะมัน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 เป็นสตอรี่ค่ะ
อืม อร่อย
วันวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
นี่ลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กดกดแชร์ให้
ให้ Mia Koala ด้วยนะครับ
ให้ยังขอรับด้วยค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทิกเกอร์หลับเหมือนเดิมไม่ตื่นเลย